เข็มทองเข็มทองมาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมโค้ชนิวนะครับ เกษตรแนวใหม่บายเข็มทอง
มาช่วยพี่น้องชาวนาไทยโปรตีนสิบแปดชนิดแน่นไว้
วันนี้จะพาพี่น้องมาชมสวนทุเรียนสวนแม่สมบูรณ์อำเภอขุนหาญนะครับ ที่บ้านกุดนาแก้ว จาก ทุเรียนที่โทรมกิ่งแห้งใบไม่มีใบแห้งไม่มีใบไม่สวยงามเลย
ใช้ได้ทุกไร ทุกแปลงนา ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด
กลับมาอีกทีวันนี้นะครับใช้ฮิวมิกผงปล่อยกับน้ำ
ี สุขภาพพืชนี้งามนักหนาไม่มีสารพิษ
ทุเรียนใบสวยเขียวดกเงางาม เดี๋ยวจะพาไปชมว่าสวยงามขนาดไหน
ปลอดภัยชีวา
ห้ามพลาดคลิปนี้ใครไม่ได้ชมคลิปนี้จะเสียใจไปตลอดชีวิต
เพื่อพี่น้องชาวไร่ชาวนา
จากทุเรียนโทรมสุดๆมาเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์ที่สุด เดี๋ยวจะพาไปชมกันคลิปนี้ติดตามชมกันได้เลยครับ
มิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจ
ว้าว เป็นไงครับ
แบบผงลงดิน
สุดยอดจริงๆดูใบสิต้นเนี้ย
งอกงามทันใด
ปกติใบแห้ง ใบเล็ก กรอบ เกรียม เป็นทั้งต้นป่วย กิ่งแห้ง ก้านธูป ต้นโทรม ใบไม่มี โอ้โห ปัจจุบัน ปัจจุบันดูใกล้ๆ ใบใหญ่ โอ้โห เรียกว่าคืบเลย
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง
เห็นมือผมคืบแทบไม่หมดไม่สุด
เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย
มาดูใบนี้ ดูใบนี้ใบนี้
ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจแบบผงลงดิน
โอ้โห ใบใหญ่ ใบสวยใบหนาดำมันวาว
งอกงามทันใด
บอกได้เลยครับว่าเข็มทองโปรตีน
ทางรอดนี้ต้องรู้ประหยัด
สิบแปด ชนิดชนิดน้ำ ฝาแดงเชื้อรานะครับ กันไฟทอปธอร่า
ทุนให้เกษตรมั่นใจ
รากเน่าโคนเน่าปกติถ่ายภาพไปแบบนี้ไม่เห็นใบทุเรียนไม่มีความ
เข็มทองช่วยได้ไม่ต้องสงสัย แผ่นดินไทยก็ยิ้มได้
ไม่มีความเย็นมีแต่ความร้อนและอุ ในสวนมีแต่ความ
เข็มทองเข็มทองมาแล้ว
เอ่อ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
มันไม่มีใบไม่มีร่มเงามันก็ไม่มีความสดชื่น ไม่มีความสดใส
นวัตกรรมของยุคใหม่
ตอนนี้นะครับ โอ้โหทุกต้นเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโทรมทุกต้นเลย
พี่น้องไทยหัน มาใช้
ตอนนี้หันไปทางไหนก็กล้า กล้าบอกเลยว่าสวยทุกต้น สวยทุกต้นจริงๆครับ
เข็มทองมาแล้ว
แม่สมบูรณ์ใช้ฮิวมิกชนิดผงปล่อยไปกับน้ำนะครับ ที่ท่อที่แท้งน้ำแล้วก็เอาฮิวมิกผงใส่กับน้ำแล้วปล่อยไปกับน้ำสปริงเกอร์เลย น้ำหยด น้ำสปริงเกอร์แหละครับ สมบูรณ์มากนะครับ สวนนี้ผมบอกให้ผมตามมาสามปี ปีนี้ปีที่สามนะครับ ปีนี้นะครับไม่พลาดในการที่จะได้ลูกทุเรียนดกๆแน่นอนสำหรับปีนี้นะครับ ดูใบดิครับ เข็มทองทั้งชนิดน้ำชนิดผง เชื้อราฝาแดงกันท็อปกันรากเน่าโคนเน่านะครับทำให้ทุเรียนสวยแบบนี้ทุกต้นเลย คอยติดตามนะปีนี้ดกๆเต็มต้นแน่นอนนะครับ ห้ามพลาดท่านใดที่สนใจ สอบถามนะครับ เข็มทองหนึ่งขวดผสมน้ำได้พันลิตร ชนิดผงหนึ่งห่อผสมน้ำได้สองพันลิตร ฉีดลงดิน ฝาแดงเชื้อราสองขวดน้ำพันลิตร ฉีดลงดิน เพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่าหรือฉีดใส่บนต้น ป้องกันรักษาโรคท็อปไฟทอปเทอร่าและที่สำคัญฉีดผสมกันพร้อมกันได้เลยฝาแดงฝาเขียว นะครับฉีดบำรุงใบบำรุงดอกบำรุงลูกต้นทุเรียนโทรม ฟื้นฟูได้จบครบนะครับง่ายๆด้วยโปรตีนสิบแปดชนิด จากบริษัทฤทธิการอินเตอร์จำกัดนะครับสอบถามผมเข้ามาได้จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับห้ามพลาดเลย สวนนี้เป็นตัวอย่างนะครับคลิปที่ผ่านๆมาถ้าท่านใดได้ติดตาม สวนแม่สมบูรณ์ก่อนหน้านี้ไม่เคยใบสวยใบใหญ่เขียวงามแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ อ้าวคอยติดตามตอนต่อไปแหละครับโอ้โหก็ดีใจเนาะภาคภูมิใจแทนเจ้า เพราะผมเนี่ยมาติดตามดูแลตลอดว่า อยากให้ท่านได้นะครับเป็นน้องชาวสวนทุเรียนได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับว้าวสวยมาก ประทับใจจริงๆ
เข็มทองเข็มทองมาแล้วมาช่วยพี่น้องชาวนาไทยโปรตีนสิบแปดชนิดแน่นอนไว้ใช้ได้ทุกไรทุกแปลงนา
สวยงามทุกต้น ทุกต้นเลยนะครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตดีสุขภาพพืชนี้งามหนักหนาไม่มีสารพิษปลอดภัยชีวาเพื่อพี่น้องชาวไร่ชาวนา พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจแบบผงลงดินงอกงามทันใด พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของไทยชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจแบบผงลงดินงอกงามทันใด ทางรอดนี้ต้องรู้ประหยัด ลดต้นทุนให้เกษตรมั่นใจ เข็มทองช่วยได้ไม่ต้องสงสัยแผ่นดินไทยก็ยิ้มได้เลย เข็มทองเข็มทองมาแล
ดกด้วยอะมิ้โนเข็มทอง
ว ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต นวัตกรรมของยุคใหม่ พี่น้องไทยหันมาใช้ เข็มทองพี่น้องไทย เข็มทองมาแล้ว